กราบสวัสดีครับท่านอาจารย์คมครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีผู้ชมทุกท่าน
คงจะไปกันใหญ่แล้วนะท่านอาจารย์ครูบาแก้วนะฮะถึงกับมีการ
ครูกายแก้ว
ครูกาแก้วนะฮะ ก็มีการร้องเรียนกันว่าจะทำให้บริเวณนั้น มีอาถรรพ์ ต่อมาก็เหมือนกับว่าพวกที่ พิทักษ์ศาสนา บอกว่าครูกายแก้วที่ทำให้ศาสนาเนี่ย เสียหาย ในความเห็นของอาจารย์คมครับ
ถ้าหากว่ากลัวเรื่องอาถรรพ์มันก็เป็นไปได้อันนั้นมันคือเป็นความกลัวนะ มันเป็นวิตกจริต
ครับ
จริงๆแล้วมันคือวิตกจริต มันไม่มีอะไรมาทำให้เรามีอันเป็นไปได้หรอกถ้าเราประกอบอยู่ด้วยคุณงามความดี มีศีลมีธรรมอยู่เสมออะไรก็มาทำเราไม่ได้ แล้วถ้าหากว่าเป็นการเบียดเบียนหรือทำลายพุทธศาสนานั้นยิ่งไม่มีเหตุผลอะไร จริงๆแล้วไม่มีเหตุผลเลย ศาสนาพุทธไทยหรือชาวพุทธไทยของเรานี่แหละ <coughs> ทำลายศาสนาพุทธมาตลอดยาวนาน เราไม่รู้ตัวว่าเราทำลายศาสนาพุทธกันอยู่ในขณะทุกวันนี้ คำสอน ที่สอนในแนวทางที่ไม่ค่อยจะถูกต้อง ตามที่พุทธเจ้าสอนไว้ นะ มันก็คือการทำลายศาสนาโดยตรง นะพุทธไทยเราสอนเรื่องอะไรบุญบาปนรกสวรรค์เน้นอยู่แค่นี้แหละ พุทธเจ้าท่านสอนเรื่องอะไร เรื่องนิพพาน นะ
ครับ
ลดละเลิกปล่อยวาง
ครับ
แต่ของเราไม่ใช่ ของเราสอนให้ติด ติดกันอยู่แค่บุญบาปนรกสวรรค์เนี่ยติดกันอยู่แค่นี้
ครับ
แล้วโดยเฉพาะสอนเชิงไหน สอนเชิงเอานรกมาขู่เอาสวรรค์มาล่อ
ครับ
ดูฟังพระเทศน์ดิทุกวันนี้ แนวเดียวกันหมดอะ
ครับ
เอานรกขู่เอาสวรรค์ล่อเอานรกขู่เอาสวรรค์ล่อขู่ให้กลัวนรก
ครับ
ให้มีกิเลสพอกพูนอยากไปอยู่สวรรค์กันมันสุขมันสบาย
ครับ
เดี๋ยวทีนี้ ในระหว่างนรกกับสวรรค์มันจะมีช่องตรงกลาง ต้องทำบุญต้องบริจาค ต้องสร้างโน่นสร้างนี่ต้องบริจาคโน่นบริจาคนี่เนี่ยมันติดกันอยู่แค่นี้มันข้ามตรงนี้ไปไม่ได้ มันต้องข้ามตรงนี้ไปพุทธแท้ๆตรงนี้ทำแค่พอประมาณ วัดวาอารามเราสร้างกันใหญ่โตมโหฬาร ถาวรวัตถุอาคารบางหลังเนี่ยใช้เงินนับร้อยล้านกว่าจะเสร็จ บางหลังใช้เป็นพันล้าน
ครับ
นะ เราก็เลยมาติดกันอยู่แค่นี้สร้างสร้างสร้างทำทำทำบริจาคบริจาคบริจาค พอถามว่ามันได้ไปสวรรค์จริงไหมใครยืนยันได้ นะ พระเถระรูปไหนยืนยันได้ว่าได้ไปจริง
ครับ
สวรรค์มีอยู่จริงเป็นรูปธรรมแบบนั้นแบบนี้มันจริงไหม
ครับ
ทุกอย่างมันเป็นมโนจินตนาการ พุทธเจ้าว่าด้วยเรื่องจิตสอนด้วยเรื่องจิต นะนรกก็อยู่ในจิตสวรรค์ก็อยู่ในจิต ไม่ได้ว่าเรื่องรูปธรรมนะพระองค์ว่าด้วยนามธรรม
ครับ
แทบจะทุกอย่างเป็นนามธรรม นะ ทีนี้มันก็เลยติดกันอยู่อย่างเงี้ยนรกขู่สวรรค์ล่อนรกขู่สวรรค์ล่อกันอยู่แค่นี้
ครับ
ติดกันอยู่แค่นี้ไปที่ไหนกันก็ไม่ได้ละวนเวียนกันอยู่อย่างนี้อยู่ในวัฏจักรนี้ทั้งหมด พระพุทธเจ้าท่านสอนให้หลุดจากวัฏจักรอันนี้ ให้หลุดพ้นให้ได้ให้ไปให้ได้เห็นไหม แล้วก็ทุกวันเนี้ย พุทธไทยเราวัดวารามต่างๆ พระสงฆ์ทั้งหลายไม่ค่อยถูกกัน
ครับ
แทบจะทุกวัดใช่ไหม
ใช่ครับใช่
เป็นเรื่องจริงๆ
ฮะ
คณะกรรมการชาวบ้าน ไม่ค่อยจะถูกกัน
ครับ
แทบทุกที่ แล้วเรื่องเงินวัดที่เป็นข่าวกันอยู่เสมอ
ใช่ครับ
ๆใครเป็นคนเอา
อืม
นะคนต่างศาสนาได้มาเอาไหม
ไม่ใช่
คนพุทธเราทางนั้น
ใช่ฮะ
ทุกสิ่งทุกอย่าง นะ เรากำลังทำลายพุทธศาสนาและทำลายมายาวนานแล้ว
ครับ
สิ่งที่เราก็ทำกันเนี่ย ตัดเศียรพระเนี่ย คนคริสต์คนมุสลิมคนฮินดูมาตัดหรือเปล่า
อ่า
คนพุทธ
ครับ
ขโมยของวัดล่ะ คนพุทธ ทำไมไม่มองจุดนี้ นี่คือการทำลาย
ครับ
นะ ผมเองผมไม่รู้จักไอ้ครูกายแก้วหรือรูปปั้นมีปีกเนี่ยมันเป็นยังไงมายังไงผมไม่รู้หรอก
ครับ ครับ
นะ ฉะนั้นเมื่อผมไม่รู้ผมก็ไม่กล้าวิจารณ์
ครับ
แต่ถ้าถามว่ามันจะอาถรรพ์ศักดิ์สิทธิ์ขนาดนั้นเชียวหรือ ของสร้างขึ้นใหม่อย่าลืม ขนาดพระพุทธรูปเราเน่ะ บางองค์สร้างมาตั้งเป็นร้อยปีบางองค์เป็นพันปี
ครับ
ก็ยังไม่เห็นมีความศักดิ์สิทธิ์อะไรเกิดขึ้น
ใช่ครับ
จะมีแค่บางองค์เท่านั้นที่ศักดิ์สิทธิ์นะอันนี้ไม่ได้ลบหลู่
ครับ ฮะ
นะพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ทั่วประเทศไทยก็มีอยู่รวมแล้วก็หลายองค์
ครับ
แต่เรามีพระพุทธรูปนับแสนนับล้านองค์ใช่ไหมล่ะในประเทศไทย
ใช่ครับ
รวมแล้วหลายล้านด้วย
ฮะ
ศักดิ์สิทธิ์ทุกองค์ไหมล่ะ
ครับใช่
มันก็ไม่ทุกองค์หรอก
ไม่ทุกองค์ฮะ
มันต้องใช้กาลเวลาและเจตนาในการสร้าง มันจึงจะเกิดความศักดิ์สิทธิ์แท้จริง แล้วก็รูปปั้นเพิ่งสร้างไม่กี่วันนี้
อืม
มันจะอาถรรพ์มันจะศักดิ์สิทธิ์มันจะอาเพศขึ้นมาขนาดนั้นได้ยังไงไม่ต้องไปกลัว
มันก็มีคนตั้งข้อสังเกตนะอาจารย์คมนะว่ากรณีที่ว่ารูปเคารพของครูกายแก้วเนี่ยเกินไป5 เซน แต่มันเหมือนกับว่าไม่มีการวัดว่าเกินไปจริงหรือเปล่าเหมือนกับว่าต้องการเจตนาให้หยุดตรงนั้นเขามีคนคิดนะว่าเจตนาว่าให้หยุดตรงนั้นและเป็นการโปรโมทซึ่งก็ได้ผลนะฮะ และสิ่งหนึ่งที่เขามองไกลไปกว่านั้นก็คือว่ารูป เป็นวัตถุมงคลที่จะขายกันเนี่ยออกมาทันทีทันใดเลยอาจารย์
เอาเขาต้องทำเตรียมรอไว้แล้ว
ครับ
นะ จริงๆในการจัดสร้างอันนี้ขึ้นมาเนี่ยถ้า เป็นการมองส่วนตัวนะ
ครับ
คิดและมองส่วนตัวนะ ผมก็คิดว่ามันเป็นเชิงธุรกิจอยู่แล้วล่ะ
บริเวณนั้นคนจีนเยอะ
มันเป็นเชิงธุรกิจอยู่แล้วแหละนะ
ครับ ครับ
จริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องของเขานะ
ใช่ครับใช่
วัดวาอารามสร้างวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังมันก็ธุรกิจ
ใช่ครับ
มันคือธุรกิจ
อืม
ไม่ต้องมาเถียงหรอก
ใช่ฮะ
ถ้าไม่ใช่ธุรกิจเนี่ยขอถามว่า เป็นเงินกองกลางเข้าวัดทุกบาททุกสตางค์ไหมล่ะ
ใช่
อ้าววัดใหญ่ๆเนี่ย
ฮะ
มันมีเปอร์เซ็นต์หรือว่ามันมี <laughs> อะไรกระเด็นออกไปอยู่กับคณะกรรมการหรือผู้จัดสร้างไหมมันก็มี
ชัดเจนฮะชัดเจนตรงนี้
มันมีแน่ๆ
ชัดเจนฮะชัดเจน
ในทุนสร้างก็เยอะใช่ไหมเป็นเรื่องธรรมดาเอาเขาสร้างขึ้นมาก็เรื่องของเขาอะ
ครับ อืม ครับ
ไปว่าเขาทำไมอะ
ใช่
นะแล้วโดยเฉพาะความเคารพนับถือใครจะไหว้อะไรก็เราจะมาบังคับ พุทธไทยเนี่ยมันเสียอย่างหนึ่ง บังคับให้นับถือ เชิงนี้คือเชิงบังคับนะ
ครับครับ
บังคับตั้งแต่อะไร บังคับให้เป็น พุทธมามกะ
ครับ
นะคุณต้องเป็นพุทธมามกะ
ครับ
ก่อนพระจะเริ่มศาสนาพิธีทุกครั้งจะต้องให้อะไรไตรสรณคม
อ่า
พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติตติ
ครับ
นี่คือการบังคับ ให้คนในพิธีทั้งหมด
ฮะ
ต้องเป็นพุทธมามกะต้องรับไตรสรณคม
อืม
ซึ่งครั้งพุทธกาลไม่ใช่อย่างนี้นะคำคำนี้ ผู้ที่จะเปล่งวาจานี้ออกมาต้องมีศรัทธาอย่างเต็มเปี่ยมแล้วเปล่งออกมาเอง
ครับ
ถวายตัวเป็นพุทธมามกะ
อืม
ไม่ใช่บังคับ ไอ้นี่แม้กระทั่งก่อนสวด ก่อนเจริญพุทธมนต์พระปริตต่างๆ
ครับ
ก็ต้องพุทธังสรณังคัจฉามิก่อนเห็นไหมล่ะ
อ่า ฮะ
มันเป็นเชิงบังคับ
ครับ
นะการนับถือรูปเคารพต่างๆก็เหมือนกันนะ แบบนี้มันเป็นการกลัวและบังคับ
ครับ
เพราะอะไรมันไม่ใช่พุทธนะ ไม่ใช่พุทธอะไรก็ไม่ใช่พุทธไม่ใช่พุทธ
กรณีนี้อาจารย์ว่าจะแปลกประหลาดไหมว่าถ้าหาก คนคนหนึ่งเคยห้อยพระปัจจุบันเปลี่ยนฮะมาเป็นห้อยครูกายแก้ว
อันนี้มันเป็นสิทธิส่วนบุคคลไหมล่ะ
คือบุคคลเต็มเต็ม
เอาถ้าย้อนไปเป็น100 ปี 200 ปีน่ะ
เต็มเต็ม
พุทธไทยไม่ได้ห้อยพระ สมัยอยุธยาเขาไม่ได้ห้อยพระ
อ่า
เขาห้อยเครื่องราง
เขา ให้เครื่องราง
ห้อยตะกรุดห้อยอะไรต่ออะไรแม้กระทั่งรูปสิงรูปสัตว์เขาก็ไม่ได้ห้อยพระ
ครับ ครับ ครับ
มาถึงสังคมยุคหนึ่ง ผมว่าตั้งแต่รัชกาลที่5ลงมานี่แหละ
อื
ที่คนหันมาห้อยพระกัน
ม ครับครับ
นับถือพระห้อยพระกันนะ
ครับ
อย่าลืมว่าสมัยก่อนน่ะเขาไม่เอาพระเข้าบ้าน อันนี้คือเรื่องจริงๆยิ่งพระบูชาไม่มีบ้านราษฎรทั่วไปไม่มี
ครับ ฮะ ครับ
ราษฎรคือไพร่ สมัยก่อนเราปกครองด้วยแบบระบบชนชั้นนะมีเจ้าขุนนางไพร่ทาส บรรดาไพร่ทั้งหลายเนี่ยจะไปทำอะไรเทียบเทียมบรรดาผู้ศักดิ์สูงไม่ได้
อืม
คุณจะมีหิ้งพระมีห้องพระอะไรก็ไม่ได้ และคนยุคนั้นนะกลัว เขาคิดว่าพระเนี่ยต้องอยู่วัด
ครับ
พระจะมาอยู่บ้านไม่ได้
ไม่ไม่ต้อง
นั่นคือความเชื่อของสังคมยุคนั้น
ไม่สมควร
ฉะนั้นจึงไม่เอาพระเข้าบ้าน
ครับ
แม้กระทั่งพระเครื่ององค์เล็กๆที่อยู่ตามวัดร้างตามสถูปเจดีย์ที่มันพังแล้วมันร่วงลงมานี่นะ
อืม ครับ
สมัยก่อนปู่ย่าตายายก็เล่าให้ฟัง เวลาจะเดินทางไกลหรือจะอะไรเนี่ยถ้ามีความเชื่อถือเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ของพระเนี่ย จึงจะไปเอาพระที่เจดีย์วัดร้างนั่นแหละ อาราธนาพกพาติดตัวไป พอกลับมาได้อย่างปลอดภัยก็จะเอาไปคืนไว้ที่เก่าไม่เอาเข้าบ้าน ตอนหลังมาเนี่ยกระแสความเชื่อมันเปลี่ยนไป
ครับ
แต่ละยุคแต่ละสมัยมันเป็นเรื่องธรรมชาติเรื่องธรรมดาแล้วไปคิดอะไรอ่ะ
ครับ
ศึกษากันให้มันจริงเราจะรู้จะเข้าใจ
ฮะ
พอมาถึงยุคหนึ่งทุกบ้านมีหิ้งบูชา
ครับ
แล้วไม่ใช่หิ้งบูชาธรรมดาสมัยก่อนเป็นเด็กๆนะ
ฮะ
อาจจะทำหิ้งไว้ข้างฝาหรือที่เสาเรือนก็มีพระองค์หนึ่งตั้งไว้แค่นั้นแหละ
ครับ ครับ ครับ
เดี๋ยวนี้บางบ้านมีเป็นร้อยองค์
โอ้โหสวยงามฮะ
ตั้งกันมโหฬารตั้งกันอย่างสวยงาม
ใช่ห้องพระ
มันเป็นค่านิยมแต่ละยุคแต่ละสมัยเท่านั้นเอง
ครับ ครับอืม
ถามว่าสมัยโบราณเนี่ย ที่เขาไม่เอาพระเข้าบ้าน เขาไม่มีพระตั้งบนหิ้ง เขาเป็นคนดีไหม
อืมก็เป็นคนดี
แล้วเขามีคนชั่วไหม
เออมันก็มีเออ
มี ดีมีชั่วเหมือนกัน
ครับ
แล้วปัจจุบันเนี่ยทุกบ้านมีพระตั้งไว้
ครับ
มีเยอะด้วย
ครับ
ถามว่ามีคนชั่วไหม
ก็มี
มันก็มีมันเหมือนกัน
ครับ ทุกยุคเออ
ฉะนั้นเรื่องพระไม่จำเป็น
ครับ
อยู่ที่การปฏิบัติตัว แม้กระทั่งการยึดถือบูชาอะไรก็ตาม
อืม
มันแล้วแต่เขา
มันจะเป็นไปได้ไหมท่านอาจารย์ว่าคนเราปัจจุบันเนี่ยมันขาดที่พึ่งหรือต้องการอะไรก็ได้ให้กูได้โชคลาภ
ใช่คืออันนี้มันก็เป็นปัจจัยหลักเลยนะ
อืม
เหตุเพราะว่าหลายปีมานี้ไม่ต่ำกว่า10
ครับ
ปีมาแล้วนะที่เศรษฐกิจเราแย่มาก ดำรงชีพกันด้วยความฝืดเคือง
ครับ ครับครับ
นะ ทีนี้คนเราพอมันประสบปัญหาจิตมันก็ต้องฟุ้งซ่าน
ครับ ฮะ
เมื่อมันฟุ้งซ่านมันก็ต้องหาที่พึ่ง
ครับ
แล้วขอถามนะ
เออ
ถ้าพูดไปอ่ะมันก็เหมือนการโจมตีพระสงฆ์ไทยของเราทุกวันนี้
ครับ
ท่านเป็นที่พึ่งอะไรให้บ้างทุกวันนี้
อืม ใช่ฮะไม่ได้เป็นเลย
นะ ท่านเอาธรรมะอะไรมาสอนบ้าง
น้อยมาก
แทบจะไม่มีเลยที่ให้ธรรมะสอนธรรมะ
น้อยมาก ฮะน้อยมาก
มีแต่เอาความงมงายมายัดให้ก็เรื่องนรกสวรรค์นี่แหละนี่ผมถือว่าเรื่องงมงายนะ
ครับ
นรกสวรรค์เนี่ย นะ พอจะสร้างอะไรขึ้นมาก็จะต้องมีการเทศนามีการประชาสัมพันธ์นะบุญใหญ่
ฮะ
สร้างไอ้นี่บุญใหญ่สร้างไอ้นั่นก็บุญใหญ่ไอ้โน่นก็บุญใหญ่ ทีนี้แม้กระทั่งผมเองนะผมก็งงนะทั้งที่ผมก็ศึกษาพุทธศาสนามาพอสมควร
อืม ฮะ
แล้วอันไหนมันใหญ่จริงล่ะ จะสร้างส้วมก็บุญใหญ่สร้างกุฏิก็บุญใหญ่ สร้างโบสถ์ก็บุญใหญ่สร้างพระก็บุญใหญ่
และกรณี <laughs> อันนี้ถามตรงๆกับอาจารย์คมเลยนะฮะตัวท่านเลยละ ทำบุญให้วัดเนี่ย เป็นแสนแสนเป็นล้านนะฮะอาจารย์ อาจารย์รู้สึกไงว่าสร้างโบสถ์แต่ ชาวบ้านอย่างผม ไม่มีโอกาสได้เข้าไปกราบ โบสถ์ปิดประตูคาใจมานานแล้ว
ก็คือเรื่องสร้างอะไรนี่ที่ผมสร้างเนี่ยผมไม่ได้คิดถึงเรื่องบุญ แล้วผมไม่ได้สนใจเรื่องสวรรค์อะไรผมไม่เคยสนใจ
แล้วทำทำไม
เราทำแล้วเราสบายใจผมคิดแค่นี้ นะสิ่งที่ยังไม่มี
ฮะ
ทำให้มันมี คือเฉพาะวัดที่มันขาดนะ
ครับ
ถ้าวัดที่เขามีพร้อมหรือวัดที่เขามีเงินผมก็ไม่เคยเข้าไป
ครับ
วัดที่ มันยังขาดอยู่ ความจำเป็นนะของวัดที่จะต้องมี
ฮะ
อันดับแรกคือกุฏิที่พักสงฆ์จะต้องมี
ฮะฮะ
สองศาลา นะเอาไว้เทศนาธรรมก็ดีเอาไว้ทำบุญศาสนาพิธีต่างๆเทศกาลต่างๆก็ดีสามเวทกุดีหรือส้วม
ครับ
มันจำเป็น
อืม ครับ
นะ จริงๆแล้วมีสามอย่างนี่มันก็อยู่ได้แหละ นะทีนี้พอเริ่มมีตังค์หน่อยก็สร้างวิหารประดิษฐานพระพุทธรูปไว้ให้สักการะบูชา
ครับ ครับ
เป็นที่ยึดเหนี่ยวทางใจของชุมชนนั้น
ครับ
ทีนี้วัดพอเริ่มขยายนะ อุโบสถ
ฮะ
ถามว่าอุโบสถจำเป็นหรือไม่ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นถ้าหากว่าเป็นวัดเล็กๆแล้วไม่ได้มีพระอุปัชฌายะ
ครับ ครับ
ก็ไม่ได้จำเป็น แต่วัดที่มีพระอุปัชฌายะประจำอยู่มันก็จำเป็นเพราะจะต้องทำการบวชในโบสถ์
อ่า ครับ
นะ สมัยก่อนก็ไม่มีหรอกทุกวัดจะแบบนี้
ครับ
4 วัด 5 วัดถึงจะมีโบสถ์สักหลัง
อืม
เป็นอย่างนี้นะจะบวชก็ไปบวชโบสถ์วัดโน้นก็ได้พระอุปัชฌายะท่านอยู่ก็ไปบวชที่วัดของท่าน
อ้าว ข้ามไปเลยเหรอฮะ
ใช่เขาไปบวชที่วัดของพระอุปัชฌาย์อย่างแถวเนี้ยตำบลบางกุ้งเนี่ยวัดบางกุ้งไม่มีโบสถ์
อื ม
บางกุ้งเหนือไม่มีโบสถ์วัดสามเหลี่ยมที่ต่อไปก็ไม่มีโบสถ์
ไม่มีบอก
พระอุปัชฌายะอยู่สวนแตงก็ไม่มีโบสถ์นะ
โอ้
พระอุปัชฌายะอยู่วัดพระธาตุ ที่วัด ที่วัดพระธาตุมีโบสถ์
อ่า
บริเวณแถวนี้กุลบุตรทั้งหลายที่จะบวชต้องไปวัดพระธาตุทั้งหมด
อ๋อครับครับ
ไปบวชกันที่นั่น มันก็ไม่เห็นเป็นไรเขาก็บวชกันได้อะแล้วแถมปฏิบัติดีกว่าทุกวันนี้ด้วย ทุกวันนี้มีโบสถ์ทุกวัดสร้างโบสถ์ทุกวัดและโดยเฉพาะ เจ้าอาวาสองค์เก่าสร้างไปผ่านไป 30-40 ปีเนี่ยองค์ใหม่เนี่ยอยากได้สมณศักดิ์อยากเป็นพระอุปัชฌายะบ้างตามกฎกติกาสงฆ์ต้องสร้างโบสถ์ได้
อืม ครับ
โบสถ์นี่ ไม่เอาแล้วสร้างใหม่ดีกว่า
อืม
ทีนี้เงินชาวบ้านเนี่ย มันไปจมอยู่กับศาสนาเท่าไหร่ สร้างกันอยู่ไม่จบไม่สิ้นนะเพราะอะไรสร้างไม่ใช่เอาบุญเอากุศลอะไรหรอก สร้างเพื่อจะเอาสมณศักดิ์คือเอาผลงานไง
อืม
อยากได้ผลงาน
ครับ
จะได้ทำเรื่องขอได้ขอสมณศักดิ์ขึ้นมาเป็นพระครู
ครับ ครับ
ก็จากชั้นตรีจะได้ขึ้นชั้นโทชั้นเอกไป
ครับ
อันนี้คือเรื่องจริงๆ เอาเงินไปละลายเล่นในศาสนาทำเพื่ออะไร
แล้ว
สมัยก่อนนะโบสถ์เนี่ยตั้งแต่อยุธยา
เรียนทะ ฮะ
เขาบูรณะสืบสานกันมาตลอดนะตรงไหนชำรุดก็บูรณะบูรณะบูรณะผ่านไป200-300 ปีเนี่ยก็ยังใช้โบสถ์หลังนี้แหละ ไม่จำเป็นต้องมาสร้างใหม่
ใช่ฮะ ใช่
อันเนี้ยทำไมไม่ทำกันแบบนี้
แล้วอาจารย์รู้สึกยังไงครับว่าปัจจุบันนะอันนี้เรื่องจริงนะชีวิตการทำข่าวของผมเนี่ยไปแทบจะทั่วเนี่ย มีท้าวเวสสุวรรณอยู่แล้ว โอเคเฮ้ยวัดข้างๆมีองค์ใหญ่กูต้องใหญ่กว่าวัดนั้น
ก็บอกแล้วไงสร้างแบบฟุ่มเฟือยไร้สาระ
เออ
แล้วสร้างตามกระแสเฉยๆไม่ใช่นับถือจริงจังอะไรหรอก
ฮะ
ถ้านับถือจริงจังเขาต้องสร้างมานานแล้ว
ครับ
ต้องเป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ประจำวัดของเขา
ครับ
แต่ทุกวันนี้สร้างตามกระแสพอดังขึ้นมาก็วัดไหนไม่ค่อยมีตังค์ก็ไปซื้อเอาที่เขาทำสำเร็จรูปไว้เอามาตั้งประดับวัดไว้
จริงๆแล้วเป็นฝีมือกรรมการวัดนะหลวงพ่อท่านไม่ได้สนใจนะ
ไม่แน่ ไอ้ที่วัดรู้หรือไอ้ที่ตัวเจ้าอาวาสเล่นเองก็มี
ก็มี
เจ้าอาวาสจัดการเองก็มี
อ๋อ
เป็นเรื่องของชาวบ้านกรรมการก็มีเรื่องธรรมดา
ไอเราไปด่ากรรมการโอ้ท่านเจ้าอาวาสเนี่ยตัวดี
ไม่ใช่ โอ้โห นะต้องเข้าไปรู้ให้มันลึกๆนะ
อืม
ไม่ใช่ว่าเราจะตั้งหน้าตั้งตาตำหนิสงฆ์นะ
อืม
โดยธรรมชาติคนเราไม่ได้ดีทั้งหมด นะมีดีมีชั่วในทุกองค์กร แม้กระทั่งศาสนาหรือองค์กรสงฆ์ก็มีทั้งดีทั้งชั่ว เป็นเรื่องธรรมดา นะฉะนั้นมันจะต้องมีการวิจารณ์ได้ ไม่ใช่ว่าแตะต้องไม่ได้วิจารณ์ไม่ได้ไม่ใช่นะ ถ้าหากว่าท่านเป็นสงฆ์บริสุทธิ์แน่นอนคนเขาก็เคารพบูชา แต่ถ้าเป็นสงฆ์เพียงเครื่องทรง
อืม
นะแต่จิตใจไม่ได้เป็นสงฆ์ไม่ได้เป็นภิกษุนะ
ครับ ครับ
มันก็เหมือนฆราวาสธรรมดา
อืม
จิตท่านเป็นฆราวาสเป็นเรื่องธรรมดา
แล้วอาจารย์รู้สึกยังไงฮะกรณีบางวัดนะผมใช้คำว่าบางวัดไม่เอ่ยชื่อนะโอ้โหเจ้าอาวาสใหม่จะเข้าก็เข้าไม่ได้เจ้าอาวาสเก่า บารมีค้ำอยู่ใช่ไหมอาจารย์ ในอำเภอไปเองปรากฏว่าในอำเภอหัวล้างข้างแตกออกมา
อันนี้เป็นเรื่องธรรมดาของพุทธไทย พุทธไทยเราเป็นแบบนี้ เพราะเรายึดตัวบุคคลกัน
ครับ
นะก็ต้องสอนผิดทางไง
อ่า
ก็บอกแล้วว่าสอนผิดทางเอง
ครับ
สงฆ์นี่แหละสอนผิดทาง
ครับ
แทนที่จะยึดพระรัตนตรัยยึดในพระธรรมคำสอนแต่กลับมายึดตัวบุคคลกัน
อืม
ต้องหลวงพี่นี้หลวงพ่อนี้หลวงอานี้หลวงตานี้หลวงปู่นี้
ครับ ครับ
เท่านั้น นี่คือการยึดตัวบุคคล ศาสนาเป็นกองกลางเป็นสากลไม่ใช่สมบัติของใครผู้ใดทั้งสิ้น
อืมครับ ครับ
ไม่ใช่วัดก็เหมือนกันนะ
ฮะ
วัดไม่ใช่สมบัติของเจ้าวาด ไม่ใช่สมบัติของชาวบ้านที่ตรงนั้น
ครับ
ไม่ใช่สมบัติของคณะกรรมการ แต่มันเป็นสมบัติของพุทธศาสนา ถ้าเป็นศาสนาอื่นๆเขาเนี่ย เขาจะบริหารไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่บริหารกันเอง
ฮะ ครับ
นะมันจะมีศูนย์กลาง ของเราก็มีสมเด็จพระสังฆราช
ครับ
ทีนี้ศูนย์กลางจะเป็นผู้พิจารณาทั้งหมด ว่าตรงนี้ควรจะส่งภิกษุรูปใด มาดูแลมาปกครองพระพุทธเจ้าก็ทำแบบนี้
เออ อ๋อ
ไม่ใช่ชาวบ้านมาตั้งกันเองนะจะเอาองค์นี้เป็นเจ้าวาดไม่ใช่นะ ผู้เป็นศาสดาหรือผู้เป็นประมุขสงฆ์ จะต้องพิจารณา
อ๋อครับ
เห็นสมควรแล้วว่าพระรูปนี้ เป็นผู้มีสติปัญญาและมีความประพฤติปฏิบัติที่เหมาะสมในการที่จะสืบสานอายุพระศาสนาให้ไปดูแลอารามนี้ได้
ฮะ
ก็จะส่งไป
ครับ
แต่ทุกวันนี้มันกลายเป็นอะไรมันกลายเป็นหนึ่งยึดติดบุคคล สองมันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ นะ เพราะศาสนาพุทธเรามันเป็นผีพราหมณ์พุทธผสมกัน
ครับ
มันจึงก่อเกิดความเชื่อที่หลากหลายไม่ใช่เชื่อในพระสัทธรรมคำสอนนะทุกวันนี้ เราเชื่อเรื่องผีกับเรื่องพราหมณ์ แต่เอาวัดของพุทธศาสนาเนี่ยมาเป็นศูนย์กลาง
อืม
นะ แล้วมันจึงได้เกิดก่อเกิดผลประโยชน์กันขึ้นมาไง เมื่อมันเป็นผลประโยชน์เนี่ยองค์ดั้งองค์เดิมเขาเนี่ย เอากลุ่มไหนมาร่วมรับผลประโยชน์ด้วย นะ
ฮะ
เมื่อผลัดเจ้าอาวาสมรณภาพก็ดีลาสิกขาไปก็ดี องค์ใหม่มาเนี่ย นะ ถ้า คณะเดิมยังอยู่ สมมุติว่าถ้าองค์ใหญ่เนี่ยเขามาแบบบริสุทธิ์อ่ะ เขาจะมาบริหารให้บริสุทธิ์ให้โปร่งใส
ครับ
แต่ไอชุดเก่ามันได้ผลประโยชน์อยู่มันจะไปยอมไหมล่ะ มันก็ไม่ยอม
ไม่ยอม
นะ เรื่องแบบนี้มันเยอะมาก
ครับ
มันก็เหมือนการผัดแผ่นดินของกษัตริย์โบราณ
อืม
เราพูดถึงกษัตริย์โบราณนะเราไม่ได้พูดถึงกษัตริย์ปัจจุบัน
ครับ ครับ
แล้วทุกแผ่นดิน ทุกชาติพันธุ์
ครับ
เมื่อมีการผัดแผ่นดินคือพระมหากษัตริย์ผู้นำ <coughs> พระองค์ก่อนเนี่ยสวรรคตไป
ครับ
พระองค์ใหม่ขึ้น มันก็จะต้องวุ่นวาย
ฮะ
เป็นแบบนี้ตลอดแหละ
ครับ
ทุกแผ่นดินเป็นเรื่องธรรมดา
อืม
ไม่ต้องอะไร ไม่ใช่เฉพาะวัดอะ อบต.เทศบาลก็เหมือนกัน
ครับ
เมื่อหมดวาระเปลี่ยนนายกใหม่เอา
ฮะ
มันก็วุ่นวายแบบนี้เหมือนกัน
ครับ
ก็ต้องเอาดึงของคนตัวเข้ามา
ครับ
ทีนี้การที่เอาชุดเก่าออกและเอาชุดใหม่เข้ามาเนี่ยไม่ใช่ว่าเจตนาไม่ดี บางทีเนี่ย เมื่อผู้นำใหม่เข้ามาเนี่ยไอ้ชุดเก่าไม่ให้ความร่วมมือ กระด้างกระเดือง
ใช่ใช่
เมื่อไม่ร่วมมือเนี่ยจะบริหารยังไง
ครับ
บริหารไม่ได้
ครับ
ฉะนั้นจึงต้องเปลี่ยนเอาชุดใหม่เข้ามาซึ่งสามารถ control ได้บริหารได้
ครับ
มันก็สามารถที่จะทำนุบำรุงหรือว่าพัฒนาต่อไปได้
ครับ
มันเป็นอย่างนี้ มองให้ลึกอย่าไปมองแค่พวกกูพวกมึงพวกกูพวกมึง
อาจารย์มองว่า อนาคตเนี่ย พุทธศาสนาจะดีขึ้นไหม
มันเป็นโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะโดยธรรมชาติคือมันเสื่อมลง
ครับ
มันเสื่อมลงเสื่อมลงเสื่อมลง
ครับ
นะ พุทธเจ้าก็บอกไว้แล้วนะ ครูบาอาจารย์ยุคโบราณก็บอกเอาไว้แล้ว ว่ามันเสื่อมมันเป็นโดยธรรมชาติมันไม่ได้เรื่องแปลกอะไรเลย
ครับ ครับ
นะทุกวันนี้มันก็เสื่อมเต็มที่แล้ว
ครับ
นะ พุทธศาสนาพุทธไทยของเรามันเจริญเฉพาะวัตถุนะ
อืม
ยุคนี้
ครับ
นะเศรษฐกิจมันดีโลกมันเจริญ
ฮะฮะ ฮะ
รายได้เราดีขึ้นเมื่อรายได้ดีขึ้นเนี่ยมันก็มีเงินบริจาคสร้างได้
ครับ ครับ
แล้วยิ่งเรามันเน้นเรื่องการสร้างกัน
อืม
นะ เจ้าอาวาสทั้งหลายก็ ชักจูงเรื่องสร้างอย่างเดียวเลย
ครับ
ให้สร้าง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 นะ
อืม อืม
ทีนี้ เรื่องถาวรวัตถุต่างๆเนี่ยวัดวารามต่างๆมันก็เลยมั่นคงสวยงาม
ครับ
นะแต่พระสัทธรรมคำสอนไม่มี
ครับ
มันก็เหมือน มันเป็นโพรง
อืม
ข้างในไม่เหลืออะไรแล้ว
แต่ที่ผมเห็นทุกวันนี้ท่านอาจารย์ เด็กวัยรุ่นใหม่ๆเนี่ยเข้าวัดนะอาจารย์ เข้าวัดนะฮะแล้วท่านเจ้าอาวาสองค์ใหม่ๆเนี่ยเป็นพระหนุ่มระดับด็อกเตอร์
อืม
โอ้โหความรู้พูดจาฉะฉาน
ฮะ
แล้วพระแก่ๆที่เป็นอดีตเจ้าอาวาสเนี่ยผมว่าเริ่มจะโรยลาแล้วนะ
ฮะ
เริ่มแล้วนะอาจารย์เป็นนิมิตหมายที่ดี
ดีถ้าหากว่า
อ่า
ชักจูงไปในทางที่ดีได้นะ
ครับ ครับ
เอาพระสัทธรรมคำสอนจริงๆนะ
ครับ
มาเปิดเผยแล้วมาเผยแพร่มาสั่งสอนกัน
ครับ
นะอย่าให้มีเลสไน
ฮะ
ถ้ามีเลสไนแล้วมันก็ยิ่งไปกันใหญ่
อืมครับ
คือมันไม่ได้อยู่ที่อายุนะคนเราอะไม่จำเป็นว่าจะต้องอาวุโสไม่ใช่
ครับ
คือแนวคิดเรื่องสติปัญญาเนี่ย มันไม่เกี่ยวกับอายุ
ครับ
อย่าลืมว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้แค่อายุ35 ปีเองนะ
โอ้โหยังเป็นนะยังเออ
พระองค์เป็นสัมมาสัมพุทธะเนี่ยยังหนุ่มฟอเลย
ฮะ ครับ
แล้วบรรดาครุทั้งหลายนะชราแล้วทั้งนั้นอาวุโสแล้วทั้งนั้น
ครับ ครับ
เห็นไหมล่ะ
ครับ
ท่านก็เป็นพระที่เป็นพระหนุ่ม
ครับ
ที่ตรัสรู้ดีตรัสรู้ชอบแล้วนำคำสอนนั้นมาเผยแพร่ จนพุทธศาสนากว้างไกลและยืนยาวนานมาถึงปัจจุบัน ฉะนั้นอย่าไปดูเรื่องอายุ
ครับ
นะ บางทีนะ ขออภัยแก่กะโหลกกะลาก็มี หาสติปัญญาได้ไม่ได้
<laughs> เออ
บางทีบวชตั้งแต่เป็นเณรมาจนอายุ 80ก็ไม่ได้อะไรเลยแค่บวชนาน
ครับ ครับ
เลยนะ
มันทำให้เรานึกถึงว่าพระใหม่ๆเนี่ยเขาเคร่งนะเขาศึกษาจริงนะอาจารย์นะแต่ผิดกับพระที่แก่มากๆแต่
ฮะ
ศีลข้อสามโอ้โหเมถุนเรียกผู้ชายไป
อ่า ใช่ อืม
แต่แปลก สำนักพุทธของจังหวัดนั้นๆไม่กล้าแตะ ไม่กล้าแตะนักข่าวของทีวีหลายๆช่องเนี่ยเขาด่าเลยนะ มึงทำอะไรอยู่วะสำนักพุทธ เขาใช้คำนี้นะมึงทำอะไรอยู่วะสำนักพุทธ
มันพูดยากนะวงการราชการไทยเนี่ยนะ
ฮะ
คือต้องยอมรับความจริงว่าบ้านเมืองเรานะอำนาจมืดมันมีอิทธิพลมันมี
ครับ
นะ เมื่อมันมีอำนาจมืดและมีอิทธิพลเนี่ยนะแล้วบุคคลผู้นั้นหรือภิกษุรูปนั้นเนี่ยอยู่ในความคุ้มครองของอำนาจมืดหรืออิทธิพลนั้น
ครับ
แต่จะเป็นใครเราไม่รู้นะ
ครับครับ
ทีนี้ใครจะไปกล้าแตะ มันอันตรายนะ
อืม อันตรายนะฮะ
มันอันตรายอันตรายต่อหน้าที่การงาน
อันตรายอันตราย ครับ
หรือแม้กระทั่งอันตรายต่อชีวิตเลยเชียวนะ
ถึงขนาดนั้น
มันถึงขนาดนี้ ฉะนั้น
อืม
บางทีมันก็ต้องยอมเอาหูไปนาเอาตาไปไร่นะ เอาเถอะนะถ้ามันไม่มีเหตุการณ์ไม่มีประสบการณ์ผ่านมามันไม่มีคำพังเพยเกิดขึ้น
ว่า
แต่ละชาติพันธุ์นะ
ครับ
ก็แค่คำว่าเอาหูไปนาเอาตาไปไร่เนี่ย
อืม
เราได้ยินมาตั้งแต่
ใช่
จำความได้ใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับใช่ใช่
ก็แสดงว่ามันต้องมีอะไรลึกกว่านี้มันจึงมีคำนี้เกิดขึ้นมา
ครับ เกิดขึ้นมาครับ ก็ ฝากไว้นิดนึงโดยเฉพาะกรณีสาวกครูบาไอ้ครูกายแก้วก็ที่ท่านอาจารย์บอกนะว่าเป็นเรื่องของสิทธิในความเชื่อ
ก็คือใช่หนึ่งเป็นสิทธิ
อ่า
ส่วนบุคคลในเรื่องของความเชื่อถือใครจะบูชาอะไร
ครับครับ ครับ
ถ้าเราจะให้หันให้ทุกคนมันเป็นการบังคับนะ
ครับ
ต้องมาบูชาพระรัตนตรัยเท่านั้น
ครับ
นี่คือการบังคับไม่ใช่พุทธแล้ว
ครับ ครับ
พุทธเจ้าไม่บังคับใคร
อืมครับครับ
แล้วทีนี้ถ้าลามไปถึงศาสนาอื่นล่ะ เอาจะให้คนมุสลิมมาบูชาพระรัตนตรัยได้ไหมล่ะ
ครับ อื ม
จะให้คนคริสต์มาบูชาได้ไหมล่ะ
ใช่ครับ
ไม่ได้ แล้วยังอีกหลายชนเผ่าที่เขานับถือผีอยู่ทุกวันนี้ หรือว่าเมื่อเป็นคนไทยเท่านั้นคุณเมื่อคุณอยู่เป็นคนไทยหรืออยู่บนแผ่นดินไทยเนี่ยคุณจะต้องบูชาพระรัตนตรัยเท่านั้นหรือ
ครับ
มันไม่ใช่
อืม ก็ฝากไว้เป็นแง่คิดสำหรับคลิปนี้นะอาจารย์นะ
ก็คือ
ฮะ
เขาจะบูชาอะไรก็ตามนะ
ครับ
ให้เขาเป็นคนดี สิ่งที่จะเตือนก็คือ <coughs> รูปเคารพต่างๆเป็นของสมมุติ
ฮะ ครับ
ทุกอย่างสร้างขึ้นมาโดยมนุษย์
ครับ ครับ
เราสร้างกันเองเป็นแค่สิ่งสมมุติเป็นแค่สัญลักษณ์
ครับ ครับ ครับ
พระพุทธรูปก็ดี
ครับ
เทวรูปรูปเทวดาทั้งหลายก็ดี
ครับ
รูปบุคคลสำคัญรูปบุรพกษัตริย์รูปครูบาอาจารย์ของเรารูปพระฤาษีรูปอะไรก็ตามแล้ว เป็นแค่สิ่งสมมุติเท่านั้นเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางใจ
ครับ
เพื่อสร้างเสริมกำลังใจและให้เกิดแรงบันดาลใจในการต่อสู้ดิ้นรนการทำมาหากินและโดยเฉพาะให้ประพฤติตนเป็นคนดี
ครับเท่านี้
คุณบูชารูปปั้นของครูกายแก้ว แล้วคุณเป็นคนดี
ครับ
คุณไม่ได้เบียดเบียนใครไม่ได้นินทาว่าร้ายใครนะ
ครับ อืม
ไม่ได้ไปรักไปขโมยใครมีแต่เมตตากันช่วยเหลือกันอะไรกันเนี่ยคุณก็บูชาไปเถอะไม่ผิดหรอก
ครับ
แต่ถ้าบูชาพระโอ้โหมีพระพุทธรูปเต็มบ้านพระราคาเป็นล้านก็มีนะพระเก่าพระอะไรแต่คุณทำมาหากิน
ครับ
ในทางทุจริตผิดกฎหมายคุณใช้อิทธิพล
ครับ ครับ
ถามว่าพระพุทธรูปนั้นมีความสำคัญอะไร
ใช่
ไหว้พระไปแล้วได้อะไรไม่ได้เลยนะ
ครับ
ฉะนั้นเรื่องการบูชาอย่าไปว่ากันใครจะบูชาอะไรช่างมัน ขอให้มันเป็นคนดี
เท่านี้เองคือหัวใจ
คือคำสอนของศาสนาพุทธจริงๆมีเพียงเท่านี้
ครับผมครับ
แล้วพุทธเจ้าก็ไม่เคยบอกให้สร้างรูปท่านไว้บูชา ไม่เคยเราทำกันเอง
ใช่ครับใช่ครับ
นะ เราทำกันเอง
ครับผม
ฉะนั้น คือ ตอนนี้นะ ลดลาวาศอกกันบ้าง
ครับ
อย่าไปโต้กันให้มากนักมันจะแตกแยกกันไปใหญ่ทุกวันนี้มันก็แตกแยกจนไม่รู้กี่เสียงแล้วนะ
ครับ ครับ
ประชากรไทยเราเนี่ย
อืม
แค่ทางการเมืองก็แตกไม่รู้จะแตกยังไงแล้ว แล้วยังเอาเรื่องแค่นี้เป็นเรื่อง
ใช่ครับใช่ มา
ขอโทษนะเรื่องขี้หมา
ฮะ
เป็นแค่เรื่องขี้หมาเอามาเป็นประเด็น มันไร้สาระนะ คือหยุดตอบโต้หยุดโต้แย้งกัน หันไปทำมาหากินดีกว่ามีประโยชน์กว่า
ขอให้มีแสงหน่อยหนึ่งตรงเนี้ยขอนิดนึงสักเออ
ใครอยากไปไหว้ก็ไป เราไม่ศรัทธาไม่นับถือเราก็ไม่ไป
ฮะ ครับ
จบแค่นี้
ครับผมใช่ครับใช่
คนไปไหว้มันไม่ได้มาตังเราไปนะมันไม่ได้มา
ก็ตังมันนะ
ค่าน้ำมันจากเรามันของเราทั้งนั้น
อืม ก็ตังมัน <laughs> ใช่ยุ่งอะไรโอเคครับ
แล้วอีทีนี้ก็ขอฝากนะ
ครับ
คนที่ค่อนข้างจะโจมตีรุนแรงนะ
ฮะ
ก็ต้องขอโทษไว้ล่วงหน้า เราดูตัวเราแล้วหรือยังว่าเราดีพอแล้ว
ครับ
เราเคร่งครัดในพุทธศาสนาดีแล้วจริงหรือไม่
อืมครับ
แต่ถ้าหากว่าเราก็ยังไม่เป็นโลเป็นพายเลย
อืม
อย่าไปว่าใครเลย
ครับ
ดูตัวเองปรับปรุงตัวเองปรับเปลี่ยนตัวเองดีที่สุด นะ พยายามสำรวจตัวเอง ดีกว่าเพียรเพ่งตำหนิผู้อื่น พุทธเจ้าสอนอย่างนี้
ครับครับครับ
อันนี้ดีที่สุดนะ
โอเคครับท่านครับกราบขอบพระคุณครับท่านอาจารย์คมครับ
ครับโชคดีครับสวัสดีทุกท่าน
ครับ